สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์กุ้งแซ่บนะคะ จะมาส่งพระเสริมดวงการเงินนะคะให้กับลูกค้าท่านที่ตั้งดวงการเงินมานะคะ การตั้งดวงการเงินก็จะเป็นการเสริมดวงสำหรับคนที่ต้องการให้การเงินปังขึ้น คนที่อาจจะมีปัญหาดวงการเงินที่มีปัญหานะคะ เราก็จะเสริมดวงวิธีนี้ เริ่มจากการที่เราเองจะต้องส่งวันเดือนปีเกิดของผู้ที่ต้องการเสริมดวงมาให้อาจารย์ก่อนนะคะ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิด เพื่อที่เราจะได้ตั้งดวงตามลัคนาเกิด เพื่อเช็คดูว่าลัคนาของคนคนนั้นนะคะเป็นดาวอะไรที่เป็นดาวการเงิน ซึ่งเราจะเน้นดาวกระดุมพระคือเงินที่ได้มาสม่ำเสมอนะ เพราะว่าถ้าหากว่าตั้งทั้งสามดวงเนี่ยมันจะใช้ถึงสามชุดเพราะฉะนั้นเราเอาชุดแรกก่อนคือดาวกระดุมพระนะคะสำหรับคนนี้ดาวกระดุมพระของเจ้าชะตาเป็นคนเกิดวันพฤหัสแต่ดาวกระดุมพระของเขาเป็นดาวพุธนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะให้ก็คือ เราจะมีแท่นให้นะคะหนึ่งแท่น ในแท่นนี้เราก็จะมีแผ่นของสมพุทธดวงนะคะ ซึ่งเราจะปริ้นออกมาแล้วก็เคลือบพลาสติกอย่างเรียบร้อยมีแผ่นดวงการเงินของแผ่นดวงของเขานะคะ ซึ่งตั้งลัคนาวันเดือนปีเกิดนะคะ ตั้งไว้ แล้วก็ก็จะติดอยู่บนฐานไม้สักนะคะ เราจะปิดทับด้วยเงินนะคะ เงินธนบัตรที่ลงท้ายด้วยตัวเลขดวงการเงินของเขา และปิดทับด้วยหินประจำราศีการเงินของเขา ราศีการเงินของคนคนนี้คือเป็นดาวพุธนะคะ เพราะฉะนั้นคือใช้หินสีเขียว วางทับแบบนี้ ส่วนพระที่เราใช้ประจำก็คือพระประจำดาวพุธ เพราะว่าดวงการเงินของเขาเป็นดาวกระดุมพระคือดาวพุธ เพราะฉะนั้นคือก็จะใช้พระปางอุ้มบาทหน้าตักเก้านิ้ว จะสลักวันเดือนปีเกิดของเขาให้นะคะ แล้วก็เราก็จะส่งมอบให้แบบนี้ พร้อมกันกับวิธีการตั้งดวงนะคะ ที่อาจารย์จะทำให้ก็คือ คู่มือตามนี้แหละค่ะ การตั้งดวง ก็จะมีวิธีการว่าเมื่อรับรับของไปแล้ว คุณจะต้องทำยังไงบ้างว่าทุกๆวันการเงินของคุณคุณจะต้องทำอะไร และทุกๆวันอื่นต้องทำอะไร เดือนหนึ่งคุณจะต้องทำบุญอะไรเพื่อเสริมดวงการเงินนะคะ จากนั้นก็จะเป็นวิธีการเตรียมภาชนะก็คือก่อนที่คุณจะสวดมนต์สิ่งนี้ หรือก่อนที่คุณจะเตรียมการตั้งพระบูชาแบบนี้ คุณจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ จากนั้นก็จะมีบทสวดประจำวันของเขานะคะ ซึ่งใช้สำหรับสวดวันอื่นอย่างเช่น ดวงการเงินของเขาคือดาวพุธ แต่ว่าวันจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาก็ต้องสวดมนต์นะคะ ก็คือจะมีบทสวดนี้เพื่อความเป็นมงคลของชีวิต ถ้าหากยิ่งทำมากยิ่งได้ผลเร็วนะคะ บางคนอาจจะขี้เกียจสวดเฉพาะวันวันวันการเงินอย่างเดียวก็ได้ แต่ถ้าหากคุณต้องการรุ่งแนะนำว่าทำทุกวันนะคะ ทุกวันด้วยการสวดบทแบบนี้ก่อน และเมื่อถึงวันที่เป็นดาวการเงินของคุณก็คือทุกวันพุธ คุณก็จะมีบทสวดนะคะ เป็นบทบูชาดาวการเงิน ก็จะมีการขออาราธนาศีลห้าก่อนนะคะ เพื่อให้ศีลของเราบริสุทธิ์ จากนั้นก็จะเป็นการขอขมากรรมอโหสิกรรมเหมือนโลกธาตุนะคะ ตามด้วยวิธีการสวดเสกโชคทางการเงิน ซึ่งจะมีการสวดแบบคาถาสำหรับการเงินคาถาบูชาดวงประจำวันเกิด ประจำดาวเกิด ประจำประจำวันเกิดของเขาด้วย และ คาถาบูชาสำหรับดวงการเงินของเขาด้วยนะคะ ซึ่งจะต้องสวดตามตามกำลังวัน ซึ่งเป็นคาถาสั้นๆนะคะ จากนั้นก็จะเป็นคาถาการเงิน และถ้าใครขยันนะคะ เราก็จะมีคาถาแถมไปในเรื่องของบทสวดเสริมดวงการเงินด้านอื่นๆนะคะ ก็ได้แก่พระคาถาศิวลีคาถาหลายๆบทนะคะ ซึ่งสามารถเสิร์ฟ สวดเสริมได้นะคะสำหรับคนที่ต้องการให้การเงินรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็มีคาถาบูชาพญานาคด้วยขอวันพญานาคราชอันนี้สำหรับสายยานาคราชนะคะจากนั้นก็จะเป็นการอธิษฐานต่อเจ้ากรรมนายเวรนะคะแล้วก็อธิษฐานเพื่อขอต่อเทวดาประจำดวงการเงินค่ะอันนี้คือคู่มือที่เราจะให้ไปสำหรับการตั้งดวงการเงินกับอาจารย์กุ้งนะคะใครที่สนใจเสริมดวงการเงินใครที่สนใจที่จะให้การเงินของเราปังๆบางคนฐานดวงของเขามีปัญหาเรื่องของดาวการเงินตกอริดาวการเงินตกวินาศทำให้เก็บเงินไม่อยู่สิ่งนี้จะสามารถช่วยได้นะคะเป็นการสร้างกรรมใหม่เป็นการตั้งจิตอธิษฐานใหม่เป็นการขอขมากรรมกันกับเจ้ากรรมนายเวรเก่าๆของเราที่เขาเป็นตัวผลักดันที่ทำให้ดวงของเราตกมาอยู่ในฐานของการเงินที่วินาศนะคะก็จะช่วยให้การเงินไหลมาเทมามากขึ้นนะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์ได้รับมาจากครูบาอาจารย์ แล้วก็ อาจารย์ทำเองแล้วได้ผลนะคะคือรายได้ขึ้นมาเป็นหกหลักเลยนะคะจากที่เคยมีประมาณห้าหลักนะก็สามารถขึ้นได้เป็นหกหลักแล้วเวลาที่อาจารย์ต้องการผลลัพธ์ทางการเงินอาจารย์ตั้งเขาเรียกว่าตั้งพานขอตั้งพานอธิษฐานขอขอเพื่อทำอะไรเป็นการขอนะคะเราจะไม่ใช้วิธีการบนนะขอว่าเมื่อเราทำสิ่งนี้สำเร็จเราพร้อมที่จะแบ่งเงินในการถวายเพื่อทำบุญสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะเป็นการขอท่านนะคะและก่อนขอเนี่ยเราจะต้องให้ก่อนด้วยการสวดบูชาด้วยการนั่งปฏิบัติธรรมนะคะใครสนใจเปลี่ยนดวงการเงินทักอาจารย์กุ้งมานะคะขอบคุณค่ะ